เลขเด็ดแนวทางฮานอย แม่นแม่นมาแล้ว และเลขวิ่งเข้าทุกวัน มาอีกแล้วไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผม ถ้าแม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพี่น้อง เพราะงวดที่แล้วมันเข้าเต็มๆขอบคุณมากครับผมที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยว พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ